กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับรายการ Nock TV กันอีกแล้ว โอเค ก็มันดึกมากแล้วก็ดูเวลาหน่อยนะครับ อืม ก็วันนี้ผมจะมาบอกว่าผมจะรับทำไอ้ skin แบบนี้นะครับ อืม แบบนี้นะครับ อืม นี่ครับ แบบนี้เลย นี่เป็น skin ของผมเอง ก็ฟรีนะครับ ฟรี เออ สามารถสั่งกันได้นะครับ ก็ถ้าอยากได้ก็ทำยังไงดี ถ้าอยากได้ก็ทักมาทางไลน์นะครับ อืม เดี๋ยวทำให้ ส่งเป็นลิงก์มานะครับ skin อะถ้าใครทำลิงก์ไม่เป็นก็ไปหา ไปหาดูในวิดีใน YouTube นะครับ ว่ามัน ว่ามันยังไงล่ะ มีวิธีทำลิงก์อ่ะ เออ นั่นแหละ ไป ไปหาดูกันนะครับ ถ้าใครอยากได้แบบนี้นะครับ skin แบบนี้ ก็ฝากผมทำ ไอคนที่ทำไม่เป็นก็สามารถบอกให้ผมทำได้นะครับ ฟรีนะครับ อืม ก็นี่คัดลอกไม่ค่อยละเอียดนะครับ เห็นไหม มีจุด มีจุดด้วย ผมคัดลอกไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันผมเอามาโชว์เฉยๆนะครับ แต่ถ้าผมทำจริงอะละเอียดแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัว โอเค มาบอกแค่นี้แหละ วันนี้ก็คงมีแค่นี้ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ ก็ฟรีนะ อันเนี้ย อืม สามารถทักมาทางไลน์ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อ ทิ้ง ทุย ทิ้งไอ ไอ ดี ไลน์ผมไว้นะครับ อืม โอเค บ๊ายบายครับ ฟรีนะ เดี๋ยวบางคนมัน เออ ผมไปดูคลิปอื่นๆ บางคนมันชอบถามว่า พี่ฟรีไหมเงี้ย น้องฟรีไหมเงี้ย ฟรีไหมครับเงี้ย <laughs> อันนี้ก็ฟรีนะ ผมทำให้ฟรีครับ อืม เพราะว่าเมื่อก่อนที่ผมทำให้เวม ผมก็ขอเขานะครับ อืม แต่ว่าบางคนก็ทำแบบ เป็นยังไงล่ะ แบบไม่ฟรีผมก็เสียใจนะครับ อืม ก็ที่เสียใจเพราะว่ามันไม่ฟรีไง เออ ก็อันนี้ฟรีนะครับ อืม สามารถสั่งกันได้ ถึงจะไม่ใช่ skin สี่ ดี ก็เถอะนะครับ บ๊ายบายครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน